สวัสดีค่ะช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์ พาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่างโลดเมิดสุหม่องสุบอนด้วยครับเด้อ สบายดีทุกคนทุกท่าน ทักทายสบายดีทั้งพี่น้องฝั่งลาวและกับฝั่งไทย ทุกคนทุกท่านด้วยครับเด้อ โอ้ห่างหายไปหลายมือครับ เนื่องจากว่าช่างโลด เป็นไข้ครับผม บ่สบายอยู่สองสามมือครับผม เมื่อวานนี่ก็ไปหาหมอครับ หาหมอพูนละโรงพยาบาลสกล อ่าหมอตรวจหมอเช็คแล้วกะ โอ้บ่เป็นหยังดอกอ่าเป็นไข้หวัดซื่อๆเพิ่นว่า เนื่องจากว่าอาทิตย์ที่แล้วช่างโลดไป อ่าตากแดดตากอันนั้นมาครับ ไปตากแดดมา อันนี้ช่างโลดพามาชม ถนน อ่าเส้นบ้านหนองพอกใหญ่ เส้นบ้านช่างโลดนี่แหละครับ บ้านหนองพอกใหญ่เชื่อมต่อบ้านสร้างแก้วด้วยครับเด้อ เชื่อมต่อบ้านสร้างแก้วหรือว่าเขตอำเภอบ้านม่วงนะครับเนาะ สภาพถนนตอนนี้ครับอู้เบิ่งบ่ได้เลยครับ การสัญจรไปมากันลำบาก เนื่องจากว่า น้ำขังครับผมน้ำขังถนน มันก็เซาะ นี่ครับ ที่เห็นเห็น เซาะถนนไป เป็นหลุมเป็นบ่อครับผม สาเหตุก็เกิดจากว่า คลองข้างถนนนี่เนาะครับเนาะนี่ครับ โอ้ปานโลกพระจันทร์เลยครับพี่น้อง คลองข้างถนนนี่ มันตื้นมันเขินเนาะครับเนาะ มันตื้นเขินมันมีแตะดิน อ่าดินถมแล้วก็เกิดต้นไม้ต้นหญ้านี่ครับข้างทางที่ที่เห็นเห็นนี่ครับ อาจจะเห็นบ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่ามันเป็นเวลากลางคืน ตอนเช้าผมก็ถ่ายทำอยู่ดอกครับแต่ว่าผมถ่ายทำลง Facebook นะครับเนาะ ถ่ายทำลง Facebook อ่า พี่น้องที่สนใจอยากติดตามทาง Facebook กะ อ่าแอดไปทาง Facebook ชื่อวิโรจน์ชื่นตาด้วยครับเด้อ คือ Facebook ของผมเอง นี่ครับมันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อจังซี่แหละครับโอ้ยพี่น้องสัญจรลำบากมาเป็นปีเลยครับตั้งแต่ต้นฝน อ่า จนมาถึงสิปลายฝนแล้วครับ การสัญจรกับแบบนี้แหละครับพี่น้องเพิ่น อ่าแก่ พืชผลทางการเกษตรบ่ว่าเพิ่นสิ อ่าแก่ยางแก่มัน แก่ไม้แก่หยังไปขายกะ สัญจรโดยความยากลำบากแบบนี้แหละครับ ที่ช่างโลดนำเสนอนี่ก็คือ อยากให้ไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เพิ่น อ่ามีอำนาจหน้าที่หรือว่า มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับเนาะ ให้เพิ่นได้รับรู้ อ่าเพื่อเพิ่นสิ ได้นำเสนอ ในเรื่องการปรับปรุงกันต่อไป นี่ครับ ผมก็เที่ยวแบบนี้แหละครับคู่มือ เที่ยวเข้าในบ้านไปเฮ็ดงานไปตลาดหรือว่าไป อ่าอิหยังต่างๆกับผมก็เที่ยวไปแบบนี้แหละครับ อ่าภาพอาจจะไม่ชัด เดี๋ยวผมจะ ปรับเปลี่ยนมุมกล้องลองเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่านี่นะครับเนาะ อ่าผมเปลี่ยนเปลี่ยนมุมกล้อง มาอยู่ด้านนอก ภาพอาจจะสั่นก็ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เนื่องจากว่า อ่าผมขับรถไปนำถือกล้องไปนำครับผม นี่ครับ อ่านี่หลุม อ่านี่ครับ น้ำบ่ไปตามคลองครับพี่น้อง น้ำมันล้นคลองมาแล้วก็ เอ่อมาเซาะถนนนี่แหละครับ เซาะถนนเอ็ดให้ถนนขาด แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อจังซี่แหละครับ นี่ครับ นี่ตรงนี้น้ำขังเลยครับผม นี่ครับ น้ำขังเลยอุ้ย จังใดกะ ขอวิงวอนเด้อครับเด้อขอวิงวอนผู้หลักผู้ใหญ่ อ่าบ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่บ้านอบต.หรือว่าผู้นำชุมชนต่างๆอ่าอยากให้เพิ่นนำเสนอ นำเรื่องนี้นำโครงการนี้ เข้าสู่สภาเพื่อปรึกษาหารือ อนุมัติงบประมาณ เอ่อหรือว่าสิมาแก้ไขจังใด หรือสิพัฒนา ปรับปรุง จังใดกะ อ่า ขอความกรุณาเร่งด่วนเลยครับ นี่ครับ เพราะว่าประชาชนเพิ่นเที่ยวทางนี่ก็โอ้ เพิ่นก็เที่ยวทางแบบ ทุลักทุเลนะครับหน้าฝนก็ได้ หน้าแล้งก็เป็นหลุมเป็นบ่อก็ห่วย มันอันตรายเลยครับขับขี่หยวดยานพาหนะตกหลุมตกบ่อผมก็พาถุงก๋วยเตี๋ยวแตกมาเทื่อนึงเลยเด้ครับ เนื่องจากว่ามันตกหลุมเนาะ <laughs> มันเบิ่งบ่ทันครับมันเบรกบ่ทันครับเอ่อหลุมก็บ่แม่นหลุมน้อยๆครับ หลุมบักใหญ่เลยอ่าถุงก๋วยเตี๋ยวซื้อมาว่าสิกินแซ่บๆมาตกหลุม ถุงหิวลุพัวลงเลยครับ บ่ได้กินซ้ำฮอดหน้าก็ได้ เอา จังใดก็ฝากนะเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อบต.เพิ่นก็ เฮ็ดมาปีละน้อยครับผม อ่าปีละสี่ห้าร้อยเมตร นี่ครับ อ่าตอนนี้ก็เป็น อ่าถนนคอนกรีตครับผม อ่าเพื่อเพิ่นสิเป็นคอนกรีตได้ก็ปีละหน่อยนะครับ พ่อหุนหวยนะครับ อ่าเอ็ดมาปีละหน่อยปีนี้เอ็ดซ้ำนี่ปีหน้าเอ็ด ไปอีก คืบหนึ่งจังสีนะครับ รถ บ่พอสิไปสิมานะครับ โอ้จังใดกะ ฝากนะเด้อผู้หลักผู้ใหญ่ครับผมนี่คือเส้นทางอ่า หนองพอกใหญ่ ไปสู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ของอำเภอบ้านม่วงนะครับเนาะจากคำตะกร้าไปบ้านม่วงนะครับนั่นนี่ คือถนนเส้นนี้นี่อู้ช่างโลดเกิดมาก็เห็นรถครับแต่สมัยตะกี้เป็นทางเกียนครับพี่น้อง สมัยตะกี้เป็นทางเกียน อ่า โอ้ยุคนี้สมัยนี้มันไม่น่าจะมีแล้วเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่น่าสิมีนะครับถนนลูกรังเนี่ย อ่ามันน่าสิมีอันนั้นไปเมิดครับ น่าสิมีอ่าคอนกรีตหรือว่าลาดยางไว้เมิดแล้ว เอาจังใดก็ฝากสำนีเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ขอบคุณครับขอบคุณอ่าที่ติดตามรับชมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เป็นห่วงเป็นใยช่างโลด ขอบคุณคุณลุงอดุลนะครับ ขอบคุณหลายๆเลย อ่าที่เพิ่นโทรมาเป็นห่วงเป็นใยช่างโลดไปใส่น้อบ่เห็นคลิปหลายมือเป็นหยังบ่เพิ่นว่า บัดได้แท้กะผมกับบ่สำบายครับบ่สำบายหากับฟื้นครับ หากับฟื้นมื้อนี้ล่ะ เอาคลิปนี้อ่าขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พอกันใหม่มื้ออื่นครับ อ่า นี่ครับถึงทางแยกถนนหลวงแล้วบาดนี้ พบกันใหม่มื้ออื่นในเวลาประมาณเดียวกันนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ